สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel ที่สวนผักหวานนะครับของพี่มนนะครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมพี่มนด้วยกันนะครับ ไปเลย สวนผักหวานป่านี้นะครับมีพื้นที่อยู่สองไร่นะครับผม ก็เป็นหนึ่งไร่หนึ่งแสนนะครับเพราะว่า ในป่าผักหวานเนี่ยไม่ได้มีผักหวานอย่างเดียวที่เป็นผลผลิตนะครับก็ยังมีมะขามเทศ ซึ่งปลูกไว้นะครับให้ร่มเงากับผักหวานเพราะว่าผักหวานป่าเนี่ยจะชอบพื้นที่ร่มรำไรนะครับเพราะว่าผักหวานป่าเวลาอยู่ในป่าก็จะมีป่าไม้ปกคลุมไว้นะครับทำให้ผักหวานป่าเจริญ งอกงามได้ดีนะครับท่านผู้ชม ที่จริงแล้วไม่ได้แค่หนึ่งแสนนะครับจะมากกว่านั้นเพราะว่ามี พืชนะครับ ผลิตผลผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะครับในสวนของพี่มนนะครับ ทั้งขายผักหวานป่านะครับขายยอดขายกิ่งพันธุ์จำหน่ายกิ่งพันธุ์ มีทั้งกิ่งพันธุ์ผักหวานป่าและกิ่งพันธุ์มะขามเทศนะครับ ซึ่งเจ Channel ก็เคยให้เบอร์โทรติดต่อนะครับ ท่านใดที่อยากได้กิ่งพันธุ์นะครับมะขามเทศแล้วก็ผักหวานป่าเนี่ยโทรติดต่อพี่มนได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ไว้อีกในช่วงท้ายคลิปนะครับ มีฟาร์มนะครับบอนสี baby baby มากมายนะครับน่ารักเราไปพูดคุยนะครับกับพี่มนกันครับท่านผู้ชม ครับพี่มนกำลังขยันอยู่เลยนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปพูดคุยกับพี่มนกันครับ สวัสดีครับพี่มนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มนครับ
ครับ ก็สวัสดีครับทุกคนนะครับ เอฟ ซี จ๊ะเอ๋ Channel นะครับ อ่า นี่ก็เป็นที่ อ่า เพจที่เท่าไหร่นะ ที่เราลง
น่าอ๋อเป็นน่าจะเป็น อี พี ที่ห้าแล้วครับผม
ที่ห้าโอ
ที่ห้าแล้วเพราะว่าปีที่แล้วมาประมาณสอง สอง สองรอบ สาม สี่แล้วก็ห้านี้แล้วครับ
ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ พอดีจ๊ะเอ๋เข้ามาถ่ายทำนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่อิสระนะครับ แล้วก็มีรายได้ที่ค่อนข้างมั่นคงนะครับ เคยทำงาน เคยทำงานที่ อ่า โรงงานก็ เจอวิกฤตที่มันโรคระบาดอย่างนี้นะฮะ ก็ กลับมาอยู่สวนนะฮะ ก็รายได้เพิ่มขึ้นนะครับ พยายามอย่าทำงานหน้าเดียวนะฮะ ทำงานหลายๆหน้าใจเรารักนะ เช้ามาก็ผูกพันกับเขานะครับ ก็มีรายได้เยอะนะครับ
ครับ ครับเยี่ยมมากเลยพี่พื้นที่สองไร่เนี่ยได้ไร่ละแสนเนี่ยคือโอเคแล้วเพราะว่าจัดว่าได้ประมาณสองแสนต่อปีนะครับเพราะว่าพี่มนต์มีการปลูกนะครับแล้วก็ มีการทำฟาร์มด้วยนะฟาร์มไก่พันไข่แล้วก็มีฟาร์มปลานะครับ
ครับ ก็พยายามหาตรง ตรงไหนที่เรา เสริมเข้าไปนะครับ เสริมแล้วก็เราจะมีรายได้อีกอย่างถ้าเกิดพื้นที่น้อยเนี่ย เราจะมีการมองที่ทั่วถึงเนี่ย ถ้าเรามองทั่วถึงเนี่ย เราสามารถ กระจาย เช้ามาจะจะเห็นความเจริญงอกงามกับเขานะครับ ดูเขาทุกทุกระยะเนี่ย เราก็เกิดผลผลิตที่ งอกงามแล้วก็สมบูรณ์นะ ดีกว่าที่ว่าเราดูไม่ทั่วถึงนะครับ บางทีพื้นที่น้อยก็ผมก็ว่าโอเคนะครับ
ครับผมเห็นมีบอนด้วยนะครับบอนสีเนี่ยพี่มลซื้อมาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ดังเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือซื้อมาตั้งแต่ตอนต้นละห้าร้อยนี่คือสมัยที่กระแสราคายังไม่แพงเนี่ยถือว่าแพงแล้วนะต้นห้าร้อยบาทแต่แต่ว่าพี่มลยังมีใจรักที่จะซื้อมาเพราะว่าเป็นคนที่รักนะครับบอนสีแล้วก็รักต้นไม้ทุกอย่างแล้วพี่มลก็มาทำการขยายอยู่นะครับ
ก็
ตอนนี้
ชอบครับพอดีผมชอบเรื่องบอนนะครับบอนแล้วก็ชอบต้นไม้โดยปริยายนะครับ ก็เห็นว่าถูกใจก็ซื้อครับซื้อมาก็ไม่คิดว่าราคาเขาจะ ราคาเขาจะมีราคาแบบ ช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราไป ที่ใจเรารักทำสิ่งที่ใจเรารักดีกว่านะครับเราไม่ต้องไปหวังผลกำไรเยอะแยะเดี๋ยวเขาจะตามเรามาเองนะครับ
ครับต้องขอบคุณข้อมูลจากพี่มลมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมี เอฟ ซี ที่อยากจะรู้จักแล้วก็จะอาจจะมาเยี่ยมชมในสวนผักหวานป่านะครับเงินแสนนะครับหนึ่งไร่หนึ่งแสนของพี่มลก็ฝากเบอร์เบอร์โทรไว้ครับผม
ครับก็ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หก เก้า ห้า สี่ แปด ห้า ครับ
ครับผมตามนี้เลยนะครับขอบคุณพี่มลมากนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีทุกคนครับ
ครับพี่มลก็เลี้ยงปลาด้วยนะครับมีปลาดุกปลานิลปลาทับทิม เดี๋ยวลองลองให้อาหารดูนะครับเขาจะมากินหรือเปล่าเราอาจจะมาให้ผิดเวลาเขานะครับ เงียบเลย <laughs> เงียบเลยนะครับเรามาผิดเวลาพี่มลน่าจะให้ช่วงเช้าหรือเย็นนะครับผม เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ใช้ชีวิตอยู่ในสวนอยู่กับธรรมชาติ พี่มลปลูกหลายอย่างนะครับท่านผู้ชม มีเพกาด้วยนะครับเป็นร่มเงาของผักหวานป่านะครับฝักเพกาก็มีครับ มะขามเทศ หนึ่งไร่หนึ่งแสนต่อปีนะครับอยู่บ้านได้สบายๆนะครับ แต่พี่มลบอกว่าได้มากกว่านั้นเพราะว่า มีหลายอย่างนะครับอยู่ในสวน จำหน่ายกิ่งพันธุ์ด้วยนะครับแล้วก็ขาย ยอดผักหวานด้วย ก็ยังมีเลี้ยงปลาด้วยเลี้ยงไก่พันไข่ด้วยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าไก่พันไข่ยังอยู่ไหมนะครับ ว่างๆพี่มนก็จะตอนนะครับ ผักหวานป่ามะขามเทศ ขยายพันธุ์ไว้นะครับ เพื่อจะปลูกในสวนแล้วก็จำหน่ายนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ พี่มนจะเป็นคนชอบต้นไม้แล้วก็รักต้นไม้นะครับ บอลนี่แกปลูกตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีกระแสนะครับ แกชอบปลูก ช่วงที่พี่มนซื้อมานะครับ ราคาต้นละห้าร้อยนี่คือถือว่าแพงนะ ในช่วงที่กระแสยังไม่ดังนะครับ แต่แกก็ซื้อมา เพราะว่าแกชอบนะครับ แล้วแกก็มาขยายไว้นะครับ แกมีความสุขกับต้นไม้ครับท่านผู้ชม พี่มนลาออกจากงานประจำมานะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาทำสวนนะครับ พอเพียงมีความสุข Black Magic สวยๆนะครับ มีไหลเยอะเลยครับท่านผู้ชม กำลังนิยมนะครับ